เดี๋ยวผมจะเอา Black Bull กระทิงดำตัวนี้ครับ ตัวไอ้รุ่น 6000 รุ่นใหม่ล่าสุดครับรุ่นนี้ครับ ลองตัดไม้ดูครับ ตัวนี้เป็น Black Bull BCS 152 G/S นะครับ เนี่ยผม G/S ครับ มาลองดูครับว่า กำลังแรงม้าของเขาจะอยู่ประมาณไหนครับ ผมจะลองตัดใหม่ เน้นตัดให้ฟังเสียงเฉยครับนะ จะตัดอยู่ ประมาณ 3 ปากนะครับนะ โอเค ลุยเลย <laughs> เหงือดไหล เปิดสวิตช์ครับ ลอกกิ่งก่อนครับ ลอกกิ่งนิดหน่อยเดี๋ยวก่อนก็ยังตัดตามปากครับ ว่าที่ตัดสั้นเพราะว่ามันงอแห้งครับ ตัดสั้นๆมันสิเวลาเขาลงเตาถ่านมันสิลงง่ายครับ นะมันจะยัดได้ดีครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า Black Bull กระทิงดำตัวนี้ครับ ก็ถือว่าแรงดีเอาได้ครับ เท่าที่ผมทดสอบดูก็ ไกคันเร่งคันนี้นิ่มดีเนาะครับ คันเร่งนิ่มดีครับ กำลังแรงม้าก็ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับ Black Bull กระทิงดำตัว BCS 152 G/S ตัวนี้ครับ นี่ครับผมนะ เดี๋ยวให้ผมมีโอกาส ว่างๆก่อนนะครับ ผมจะไปรีวิวผ่าไม้ดูเนาะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับผมเนาะ